มาถึงเรื่องสุดท้ายของวันนี้ท่านผู้ฟัง เรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นนักเลงอันธพาลหรือว่าคนนิสัยไม่ดีนี่นะ มนุษย์เราเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วต่างก็มีเพื่อนที่จะคบหากัน จะอยู่โดดเดี่ยวโดยไม่มีเพื่อนคบหานั้นเป็นไปไม่ได้ทุกคนต้องมีเพื่อน เพราะว่าการมีเพื่อนนั้นสามารถจะปรึกษาพูดคุยกันได้ในเรื่องราวต่างๆไม่มากก็น้อย ถ้าเป็นเด็กก็จะพูดคุยปรึกษากันเรื่องการศึกษาเล่าเรียนและการเล่นกีฬาต่างๆที่ตัวชอบเพราะว่าเด็กนั้นการดำรงชีวิตก็อาศัยผู้ใหญ่ผู้ปกครองเป็นผู้จัดหาให้ ส่วนเรื่องของผู้ใหญ่ก็จะมีเพื่อนเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับหน้าที่การงานการค้า ถ้าเป็นชาวไร่ชาวนาก็หนีไม่พ้นเรื่องของเกษตรกรรม คนเราถ้ามีเพื่อนดีก็เป็นศรีแก่ตัว เพราะว่าเพื่อนที่ดีก็มักจะชักชวนแนะนำไปในทางที่ถูกที่ควร และพบกับความรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงาน ส่วนคนที่มีเพื่อนผิดเพื่อนไม่ดีก็มักจะถูกชักชวนไปในทางตรงกันข้าม ชักชวนไปทำในสิ่งที่สังคมเขาไม่ยอมรับ คุณสมยศนี่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันชื่อนายหมู นายหมูเพื่อนคุณสมยศเนี่ยเป็นลูกของคนมีอันจะกินครอบครัวหนึ่ง เขามีพี่น้องห้าคนเจ้าหมูนี่เป็นคนกลาง พ่อแม่เจ้าหมูเป็นคนทันสมัย ไม่เหมือนพ่อแม่ของคนอื่นๆในหมู่บ้าน กล่าวคือเมื่อลูกๆโตขึ้นเนี่ย ครอบครัวนี้จะส่งลูกเข้าเรียนโรงเรียนดีๆ แล้วก็มีชื่อเสียงจนจบปริญญามาเกือบทุกคน แล้วก็สามารถสอบเข้ารับราชการในหน้าที่การงานที่มีเกียรติมีชื่อเสียงให้แก่วงตระกูล ส่วนเจ้าหมูเพื่อนคุณสมยศนี่ไม่ยอมเข้าเรียนเหมือนกับเพื่อนพี่ๆน้องๆทั้งที่พ่อแม่ก็พยายามแนะนำเอาอกเอาใจทุกอย่าง ต้องการอะไรก็จะซื้อให้แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไปโรงเรียน แล้วก็เรียนให้จบเหมือนกับพี่เหมือนน้องเท่านั้นเอง แต่ว่าเจ้าหมูมันไม่สนใจ ไม่สนใจจะไปโรงเรียนตามคำแนะนำของพ่อแม่ กลับไปชอบพวกสักยันต์พวกนักเลงอันธพาลทั้งหลาย เมื่อไปคบพวกนี้พวกนี้ก็แนะนำให้เจ้าหมูนี่สักยันต์ตามเนื้อตามตัว อ่า เพื่อป้องกันการบีบคั้นจากพ่อแม่ให้ไปโรงเรียนเจ้าหมูก็เล่นสลายพลอยไปทั้งตัว ตั้งแต่นั้นมาถ้ามีงานวัดหรือว่างานประจำปีที่ไหนแล้วเจ้าหมูกับพรรคพวกอันธพาล ก็จะชวนกันไปนั่งดื่มเหล้าให้เมาอวดพวกสาวๆระหว่างนั่งดื่มเหล้าอยู่นั่นเจ้าหมูกับพรรคพวกก็จะถอดเสื้อออกให้เห็นรอยสักลายพร้อยไปทั้งตัว เพื่อแสดงให้บุคคลที่เดินผ่านไปมา ให้รู้ว่าพวกตัวนั้นเป็นนักเลงอ่าจะได้กลัวจะได้เกรง ผู้คนที่เดินผ่านไปก็จะมองไปยังกลุ่มเจ้าหมูไม่ใช่มองไปในทางที่ดีมองไปในทางหมั่นไส้มากกว่า แล้วก็คงจะคิดว่าไอ้พวกปัญญาอ่อนนะคงนึกในใจแต่ว่าไม่มีใครพูด เจ้าหมูกับพวกไม่ได้เมาอย่างเดียว พอพบเห็นใครที่ไม่ถูกใจเข้าก็จะหาเรื่องชกต่อยจนล้มลุกคลุกคลานเป็นรายๆไป ถ้าเจ้าหนุ่มคนไหนเกิดฮึดสู้ พรรคพวกเจ้าหมูก็จะเฮละโลกันช่วยชกช่วยต่อยรุมมันจนสลบคาที่ ชาวบ้านที่พาลูกพาหลานไปเที่ยวงาน ก็จะพากันหอบลูกจูงหลานวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้นเพราะว่ากลัวว่าจะได้รับอันตราย ยิ่งนานวันหนักเข้าเจ้าหมูกับพรรคพวกก็แสดงนิสัยนักเลงอันธพาลหนักเข้าไปอีก อยากจะได้อะไรของพวกแม่ค้าก็จะเข้าไปหยิบเอาดื้อๆเช่นพวกลูกอมหรือว่าบุหรี่ แล้วถ้าแม่ค้าคนนั้นท้วงติงเอาเงิน เจ้าหมูกับพวกก็จะถลึงตาเข้าใส่ตะคอกใส่หน้าแม่ค้าว่าอยากเจ็บตัวหรือยังไง บางครั้งเจ้าหมูก็เจอแม่ค้าใจเด็ดที่ไม่กลัวพวกมัน ไปแจ้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจก็จับไปโรงพักอยู่บ่อยๆเหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าแหละครับลูกใครๆก็รักถึงแม้จะเป็นนักเลงอันธพาลหัวไม้ พอลูกไปเจอความลำบากตกทุกข์ได้ยากพ่อแม่ก็ไม่ทอดทิ้ง พอรู้ข่าวลูกถูกจับไปโรงพักก็จะรีบไปประกันตัวออกมา วิ่งเต้นชดใช้ค่าเสียหายแก่แม่ค้าคนนั้น แล้วก็จะนำเจ้าหมูกลับมาบ้านแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้ประพฤติตัวอย่างนี้อีก เจ้าหมูก็จะนั่งฟังพ่อแม่สั่งสอนแต่โดยดีทำเป็นเชื่องเชื่องแต่ฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปซะหมด ฟังไปอย่างนั้นไม่ได้จดได้จำอะไร พ่อแม่ของเจ้าหมูก็อยากจะให้ลูกของตัวกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี มีศีลมีธรรมประจำใจเขาบ้าง ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ตอนนั้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีสมัยนั้นหรูแล้วนะนะ ซื้อให้คันหนึ่งเพื่อจะแลกเปลี่ยนนิสัยอันธพาล เจ้าหมูมันไม่ได้สำนึกอะไรกลับแอบยิ้มอยู่ในใจว่าจะได้ไปเที่ยวไกลๆให้พ้นหูพ้นตาพ่อแม่ พอรู้ข่าวว่ามีงานประจำปีที่ไหนก็จะชวนพรรคพวกที่เป็นนักเลงด้วยกัน ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์สี่คนมั่งห้าคนนั่งตั้งแต่ถังน้ำมันยันไฟท้าย ระหว่างที่เที่ยวงานอยู่นั้นพอได้จังหวะที่คนไปเที่ยวงานแออัด เจ้าหมูกับพวกก็จะชกต่อยอุตลุดโดยไม่ได้เลือกว่าใครเป็นใครหัวร้างข้างแตกไปตามๆกัน จนหนุ่มๆในตำบลใกล้เคียงก็พากันขยาดเจ้าหมูกับพวก บางคนพอเจอเจ้าหมูกับพวกสุดที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็เดินตัวงอจนหลังโก่งเข้ามาทักทายลูกพี่มั่งคุณพี่มั่งนะ บางคนก็เรียกหัวหน้าไปเลยแล้วแต่จะสรรหามาเรียกเพราะกลัวเจ้าหมูมันจะทำร้ายเอา พอเจ้าหมูกับพวกได้รับคำเยินยออย่างนั้นก็ยิ้มจนหน้าบานอ่าแล้วก็จะยกเว้นนะได้รับการยกเว้นไม่ทำร้ายบุคคลเหล่านั้น ถ้าเป็นงานกลางคืน เจ้าหมูกับพวกก็จะวางแผนอีกอย่างหนึ่ง คือถ้าเจอแม่ค้าหาเปร่แผงลอยแล้วก็มีบุหรี่วางขาย ก็จะให้พรรคพวกคนใดคนหนึ่งทำทีเป็นซื้อบุหรี่หลายๆซอง อีกมือหนึ่งก็ทำทีล้วงกระเป๋าเอาเงินออกมาจ่าย พอเจ้าหมูเห็นเพื่อนหยิบบุหรี่แล้ว ก็จะทำทีเข้าไปชกต่อยเพื่อนเพื่อให้ล้มไปทางหาบเร่หรือแผงลอยแม่ค้าให้ล้มระเนระนาด แม่ค้าจะตกใจผละหนีออกจากหาบเร่เพราะกลัวจะได้รับอันตราย ทีนี้ล่ะเพื่อนของเจ้าหมูที่ต่อยก็จะถือโอกาสคว้าบุหรี่ติดมือไปเท่าที่จะคว้าได้ แล้วก็เข้าไปปะปนกับผู้คนที่มาเที่ยวในงาน ทำอย่างเนี้ยครั้งแล้วครั้งเล่าบางคืนได้บุหรี่สี่สิบห้าสิบซอง ก็ทำให้แม่ค้าเหล่านั้นพากันสาปแช่งตามหลังไปต่างๆนานา บางคนก็หยุดขายไปเลยเพราะไม่มีกระจิตกระใจจะขายต่อไปบุหรี่ซองนึงก็ตั้งหลายตังค์แล้ว ไอ้คำที่ว่าคำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ย คำเหล่านี้ถึงจะมีมานานกี่ร้อยกี่พันปีก็ยังใหม่และสดอยู่เสมอไม่เคยด่างพร้อยในยุคสมัยไหนเลย เจ้าหมูนี่ไม่เคยทำความดีเลยมีแต่ทำความชั่วเสมอต้นเสมอปลาย ผลของการกระทำนั้น มันจะต้องย้อนมาตอบสนองเข้าสักวันไม่วันใดก็วันหนึ่งคนเขาก็พูดจะอย่างนั้น อยู่มาอีกไม่นานรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหมูเกิดเสีย ขี่ไปไหนไม่ได้ก็เลยเอาไปซ่อมที่ร้านซ่อมรถเล็กๆพอดีอะไหล่รถที่เจ้าหมูจะใช้นั้นทางร้านเขาไม่มีเขาใช้ไปหมดแล้ว เจ้าของร้านก็อยู่เฝ้าร้านคนเดียวก็เลยบอกเจ้าหมูว่าถ้าต้องการเอารถไปใช้เร็วๆ ก็ให้ไปซื้ออะไหล่ในเมืองมานะ เจ้าหมูได้ยินเจ้าของร้านบอกอย่างนั้นก็เลยไปซื้อเองในตัวเมืองนะ ทีนี้ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต้องนั่งรถเมล์ไป เจ้าหมูซื้ออะไรตามต้องการได้แล้วก็น่าจะรีบกลับเอามาให้ช่างซ่อมแต่กลับไปนั่งกินเหล้า กินจนเมาแอ่นหน้าแอ่นหลังแล้วก็ ขึ้นรถกลับนะ ขึ้นรถสองถารถโดยสารสองแถว ระหว่างทางที่รถวิ่งมานั้น ไอ้ความเป็นนักเลงอันธพาลก็สำดังสำแดงเดชออกมาเพราะเมาด้วย นั่งเอาแขนข้างขวาออกมานอกรถตบไปที่ตัวถังรถเป็นจังหวะเพลงนะ ร้องเพลงไปด้วย ตบ ตัวถังเป็นจังหวะโดยไม่เกรงใจเจ้าของรถและผู้โดยสารที่นั่งร่วมมาด้วย เจ้าของรถก็เห็นอย่างนั้นก็รีบหักรถเข้าข้างทางก็ลงมาขอร้องให้หยุด ให้เอาแขนเข้าไปในรถเสียมันอันตราย เจ้าหมูก็ไม่ได้เชื่อฟังเจ้าของรถกลับถลึงตาใส่เจ้าของรถซะอีก เจ้าของรถไม่อยากจะมีเรื่องเพราะเคยรู้ฤทธิ์เดชมันดีก็เลยออกรถวิ่งไปตามปกติ เจ้าหมูก็เอาแขนกางเอาไปนอกรถตบไปที่ถังรถเป็นจังหวะตีปังปังไปตลอด ระหว่างทางรถวิ่งมาตามถนนสายลำพูนเชียงใหม่ พอถึงทางโค้งปรากฏว่ามีรถหกล้อวิ่งสวนมาแล้วเฉียวเอาแขนเจ้าหมูหลุดกระเด็นไปเลย กระเด็นไปอยู่กลางถนนแล้วรถคันหลังที่วิ่งตามมาก็ทับเอาแขนเจ้าหมูที่หลุดมาแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดี นั่นแหละครับ คนที่ทำความชั่วมาตลอดผลกรรมที่ตัวก่อไว้ก็ตามมาสนองเขาจนได้ เจ้าหมูก็เลยกลายเป็นหมูแขนด้วนไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่สามารถจะออกไปก่อเวรสร้างกรรมอะไรที่ไหนได้อีกครับ ก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องมีพระราชาพระองค์หนึ่งขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานก็นึกเสียพระทัยที่ได้ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ก็ตรัสบอกว่าการบริหารบ้านเมืองนั้นเป็นงานที่แสนจะเหน็ดจะเหนื่อย จะมีผู้ใดบ้างในโลกนี้จะมีความเดือดร้อนใจอย่างเราเนี่ย เราเนี่ยอยาก จะมีความสงบแต่ว่าต้องทำสงคราม เราปรารถนาจะให้ไพร่บ้านพลเมืองมีความสุขแต่เรากลับรีดเก็บภาษี เรานิยมความสัตย์สุจริตแต่กลับถูกหลอกลวงอยู่เรื่อย เมื่อประชาชนถูกกดขี่เราก็เป็นทุกข์กังวลใจ เราก็แสวงหาผู้แนะนำและหาวิธีนานาประการที่จะสลัดความทุกข์แต่หาลุล่วงตลอดไปไม่ ยิ่งเพียรทำความดีก็ยิ่งไร้ผลมากขึ้น ตอนที่ทรงรำพึงก็ทอดพระเนตรไปทางท้องทุ่งก็เห็นแกะ แกะผอมฝูงหนึ่งล้วนแต่ขนเกรียนแม่แกะก็เที่ยววิ่งหาลูกลูกแกะก็วิ่งร้องหาแม่ ต่างพลัดลูกพลัดแม่วิ่งกระจัดกระจายกันอยู่ คนเลี้ยงแกะก็เที่ยววิ่งไล่เข้าฝูงก็ไม่สำเร็จพอไล่ไปทางโน้นหมาป่าก็เข้ามาทางนี้คาบลูกแกะเอาไปกิน ครั้นคนเลี้ยงแกะหันมาทางนี้หมาป่าอีกตัวก็โผล่มาทางโน้นจับเอาลูกแกะพลัดฝูงไปกินซะอีก คนเลี้ยงแกะก็เหนื่อยเต็มทีนั่งร้องไห้ไม่รู้จะทำประการใดตีอกชกหัวอยากจะตายเสียให้พ้นทุกข์ พระราชาทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้น ก็ตรัสกับพระองค์เองว่านี่นี่นี่หัวอกเดียวกันกับเราเลย คนเลี้ยงแกะผู้นี้ต้องทนทุกข์ทนยากเช่นเดียวกับเรากลุ้มใจเหมือนเรา ขณะที่ทรงรำพึงอย่างนั้น ก็เหลียวพระพักตร์ไปอีกซีกหนึ่งของท้องทุ่ง ก็เห็นแกะอีกฝูงหนึ่งอ้วนพีอ้วนจนท้องลากดินเลยเพราะว่าหนักขนที่มันขึ้นยาวหนาแน่นเต็มตัว พ่อแกะแม่แกะมีอาหารกินอิ่มหนำสำราญลูกแกะก็วิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆ คนเลี้ยงแกะก็นั่งเอนตัวพิงต้นไม้แต่งกลอนอ่า แล้วก็ร้องเพลงบิบขลุ่ยขึ้นมาเป่าเสียงเจ้ยแจ้วไปทั้งท้องทุ่ง พระราชาก็ทรงอัศจรรย์พระทัย พลางนึกว่าเอ๊ะไม่ช้าหรอกเดี๋ยวเถอะไอ้ลูกแกะอ้วนเนี่ยเสร็จหมาป่าแน่อ่า แล้วเจ้าของมันไอ้คนเลี้ยงแกะเจ้าสำราญคนนี้เอาแต่เป่าขลุ่ยไม่ได้นึกถึงภัยที่มีอยู่รอบตัว หมาป่ามันจะกลัวอะไรก็ทำนองเสนาะและเสียงขลุ่ยอ่าคิดแล้วก็น่าหัวเราะจริงๆเสร็จแล้วเวลานั้นก็ปรากฏว่ามีหมาป่าบุกเข้ามาจริงๆก็ปรากฏว่ามีหมาเฝ้าแกะตัวใหญ่ที่เฝ้าฝูงแกะอยู่นี่ก็กระโดดเข้าไล่กัดจนกระทั่งหมาป่าก็เผ่นหนีวิ่งปุเลงปุเลง อ่าหมาเฝ้าแกะอีกตัวหนึ่ง เห็นแกะสองตัวตกใจวิ่งจากฝูงก็ออกวิ่งไล่ต้อนแกะสองตัวนั้นกลับมาเข้าฝูงอ่า พักเดียวเหตุการณ์อันน่าตกใจก็กลับสงบลงคนเลี้ยงแกะมันยังนั่งเป่าขลุ่ยสบายใจเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นพระราชาก็นึกพิโรธในใจก็เรียกคนเลี้ยงแกะมาเฝ้ารับสั่งถามว่าเจ้าไม่รู้หรือว่าแถบนี้มีหมาป่าชุม มันจะเข้ามาทำลายฝูงแกะของเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ทำไมมานั่งมัวเป่าขลุ่ยไม่เคยดูแลแกะของเจ้าเลย คนเลี้ยงแกะ ก็ตอบว่าพระเจ้าข้าเรื่องนี้อ่าไม่น่าวิตกกังวลแต่ประการใดเพราะว่าเคล็ดลับของข้าพเจ้าอยู่ที่ข้าพเจ้ารู้จักเลือกหมาที่ไว้ใจได้เอาไว้ใช้งานแทนพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็เลยไม่ต้อง ไปนั่งวิ่งดูแลแกะเพราะว่ามีคนที่ไว้ใจได้ดูแลให้แล้ว ครับ นั่นก็เป็นนิทานคติสอนใจวันนี้ครับ มาถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ท่านผู้ฟัง คุณสมัครเล่าให้ฟังบอกว่า บ้าน ที่แกอยู่เนี่ย ใกล้ๆบ้านแก ก็มีครอบครัวหนึ่งก็พอมี อันจะกินเป็นครอบครัวไม่ใหญ่โตอะไร มีด้วยกันหกคน ก็อยู่กันพ่อแม่ลูกกับยายยายก็แก่มากแล้ว แต่ว่าแทนที่ครอบครัวจะมีความสุขกันตามประสาพ่อแม่ลูก แต่ว่าครอบครัวนี้ไม่ได้มีความสุขหรอก ที่ไม่มีความสุขก็เพราะนายพรหม นายพรหมก็เป็นหัวหน้าครอบครัวกลับทำตัวผิดผิด ไม่เคยเกรงกลัวบาปกรรมอะไรทั้งนั้นเพราะว่านายพรหมนี่เอาแต่กินเหล้าอยู่เป็นประจำ เสพสุราเป็นอาจิน เสร็จแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งนายพรหมเมาแล้วก็เกิดมีเรื่องกันนายพรหมฆ่าเขาตาย ตำรวจจับได้ติดคุกอยู่หลายปี นายพรหมนี่เป็นคนหนังเหนียวยิงไม่เข้าฟันไม่เข้า ก็ทำให้นายพรหมได้ใจก็ ไม่มีใครทำอะไรตัวเองได้ก็นึกงั้น ใครสอนใครเตือนเป็นต้องเจ็บตัว มีครั้งหนึ่งแม่นายพรหมอายุก็มากแล้ว สอนแกห้ามปรามเรื่องนี้ แต่ผลกลับเป็นว่านายพรหมกับตบแม่ตัวเองอายุมากเนี่ย เลือดกลบปากเลย มีใหญ่ที่คนในบ้านจะห้ามแต่ว่านายพรหมไม่ฟังเสียง สำหรับชาวบ้านเรียกว่าคนบ้านอื่นไม่ต้องพูดถึงเพราะไม่มีใครกล้าไปห้ามเพราะต่างกลัวนายพรหมกันทั้งนั้นแหละ ชาวบ้านก็พากันสงสารแม่นายพรหมมาแช่งชักหักกระดูกให้นายพรหมได้รับกรรมที่ก่อขึ้น ฝ่ายแม่นายพรหมตั้งแต่โดนนายพรหมทำร้ายแล้วก็เริ่มไม่สบายแล้วคงช้ำใจที่ลูกตัวเองเป็นอย่างนี้ ในที่สุดแม่ของนายพรหมก็เสียชีวิตโดยความชอกช้ำที่ลูกชายตัวเองทำแทนที่นายพรหมจะสะกิดใจแล้วก็สำนึกในการกระทำของตัวเองที่ทำให้แม่ตัวเองตาย แต่ไม่อะนายพรหมไม่ได้คิดหรือว่าเสียใจอะไร นะ ทีแรกก็สร้างความทุกข์ให้แม่จนแม่ตายไปแล้วทีนี้ก็หันมาสร้างความทุกข์ให้กับนางเขียวซึ่งเป็นเมียแล้วก็ลูกนะ ทั้งลูกทั้งเมียละ ลำบาก คนใจทมิฬหินชาติเนี่ยจะพูดเตือนกันยังไงก็คงไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นนะชาวบ้านก็ถึงไม่ค่อยอยากจะให้ลูกสาวเข้าไปได้กับพวกนักเลงมันเป็นอย่างเงี้ย คนเราลองใจมันทมิฬหินชาตินี่มันจะพูดอะไร พูดดีก็ดีพูดไม่ดีมันเตะฟันหักเลยนะนะจะเป็นใครก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นคนชนิดเนี้ย รัฐบาลก็ถึงพยายามกำจัดให้หมดไปจากสังคมโลก ชาวบ้านพากันสาปแช่งกันทางนั้น แต่ดูเหมือนว่าคำสาปแช่งนี้ไม่สามารถจะทำอะไรนายพรหมได้เลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบปีกว่าๆเห็นจะได้ นายพรหมก็ยังเพียรทำแต่ความชั่วเหมือนเดิม ในที่สุดผลแห่งกรรมที่นายพรหมก่อไว้ก็ตามสนอง แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจเหลือเกินว่า ในทำไมนายพรหมถึงต้องตายแบบนี้ทั้งๆที่ใครๆก็รู้นายพรหมหนังเหนียว ก็คงจะเป็นผลกรรมที่ตามมาสนองแกคือวันนั้นเป็นวันที่นายพรหมจะต้องใช้กรรมของแกที่ก่อไว้ นะ หกปีพอดีหลังจากที่แกทำเวรทำกรรมไว้กับแม่ วันนั้นเย็นแล้ว อ่าออกตกค่ำด้วยสิประมาณสักทุ่มเศษๆเนี่ย นายพรหมก็ออกไปกินเหล้าตามปกติ ซึ่งก็ไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่แกไปทุกวัน ทางฝ่ายลูกและเมียของนายพรหมนั้นไม่ได้เอาใจใส่นายพรหมมาเพราะว่า นางเขียวเนี่ยก็เคยพูดกับใครๆบอกว่าแกนะเป็นคนมีกรรมที่ต้องมาชดใช้กรรมเก่า ก็เลยต้องมาอดทน อยู่ตลอดเวลาจนชินชาเสียแล้ว กับเรื่องของนายพรหมผัวแกที่สร้างแต่กรรมชั่วตลอดมา ทีนี้ในร้านเหล้าที่นายพรหมไปกินเหล้าวันนั้นนะมีคนมากินเหล้าหลายคน แล้ว บรรดา คอเหล้าเนี่ยก็มีนายหมายนายหมายนี่เป็นคนหมู่บ้านอื่นแต่ว่าแวะมาดื่มเหล้าในร้านเช่นเดียวกัน นายพรหมพอเมาได้ที่ก็เดินกลับบ้าน ก็เป็นที่น่าแปลกเหลือเกินที่นายพรหมกลับบ้านก่อนเวลาเพราะตามปกตินายพรหมจะกลับห้าทุ่มเที่ยงคืนแต่ว่า วันนี้นายพรหมกลับก่อนเวลา นายพรหมก็เดินกลับบ้านโดยอาการมึนนิดๆแต่ว่านายพรหมดันไม่ได้กลับไปทางบ้านนะไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งไอ้ทางนั้นน่ะเป็นทางที่นายพรหมน่ะเคยฆ่าคนตาย นะ ทั้งๆที่แกก็ตั้งใจจะกลับบ้านเนี่ยแต่ธรรมดาแกต้องไปอีกเส้นหนึ่งแต่วันนั้นทำไมแก กลับไปเส้นเส้นที่แกเคยฆ่าคนไม่รู้ อาจจะเป็นกรรมบังตาก็ได้ ทำให้นายพรหมกลับไม่ถูกเพราะนายพรหมไม่เคยนะ ไม่เคยแล้วเมาแล้วกลับบ้านไม่ถูกอะแต่ว่าวันนั้น แกไป ขณะที่นายพรหมเดินมาถึงที่ที่แกเคยฆ่าคนตายตรงนั้น ปรากฏว่านายหมายเนี่ยตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นายหมายไม่พูดพล่ามทำเพลงตรงเข้ามาหานายพรหมก็ใช้ขวานฟันนายพรหมโดยไม่มีการนับ ปรากฏว่านายพรหมนี่เคยหนังเหนียวกลับยับไปทั้งตัวเลือดไหลนองบนพื้นถนนเต็มไปหมด น่าแปลกขวานที่นายหมายใช้ฟันนายพรหมนี่ไม่ใช่ขวานคมนะ เป็นขวานที่มีแต่ขี้สนิมเต็มไปหมด นะกรรมตามสนองนายพรหมมาแหละเพราะว่านายพรหมกับนายหมายนี่ไม่รู้จักไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเลยแล้วทำไมนายหมายถึงได้ฆ่านายพรหม มันจะเป็นเพราะอะไรก็กรรมมาสินะเพราะนายพรหมทำไว้แต่ความชั่ว แล้วมันก็ตามสนอง สำหรับนายหมายนั้นพอฟันนายพรหมเสร็จก็หายเข้ากลีบเมฆไปนะ คนเอาบทมันจะถึงที่มองหน้ากันแป๊บเดียวก็ฆ่ากันได้แล้ว เพราะกรรมมันส่งผลนะ นะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำตัวเป็นนักเลงเนี่ยต้องระวังหน่อยนะ อย่าถือว่าข้านี่ใหญ่โตไปไหนแล้วก็ มีแต่คนเกรงคนกลัว สักวันหนึ่งถ้ากรรมตามทันนะสบตาเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวเดียวมันก็ตามไปฆ่าตายแล้ว ทีนี้นายหมายก็ทิ้งในพรมนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นแหละ พอมีชาวบ้านแถวนั้นผ่านมาเห็นเข้าไปบอกนางเขียว ฝ่ายนางเขียวพอรู้เรื่องเขาก็ตกใจถึงแม้นายพรหมจะสร้างความลำบากลำบนต่อนางแล้วก็ลูกๆก็ตาม นางก็ยังมีศีลมีจิตเมตตาอยู่ก็ รีบออกมาดูนายพรหมผู้สามี ฝ่ายนายพรหมไม่ได้พูดอะไรอะตอนนั้นร้องอย่างเดียว เจ็บปวดทรมาน เสียงของแกนะบาดใจคนที่มายืนดูเพราะว่าแกร้องแบบเจ็บปวดทุกข์ทรมานเหลือที่จะบรรยาย นางเขียวก็ให้ชาวบ้านไปตามรถเพื่อที่จะเอานายพรหมส่งโรงพยาบาล ไอ้กรรมที่นายพรหมก่อไว้นั้นนะ ทำให้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยหารถไม่มีเลยสักคัน ตามปกติรถจะมีเป็นประจำแต่ว่าคืนนั้นไม่รู้ใครเช่าไปไหนกันหมดอะไปธุระกันหมด นี่ทุกคนต่างก็ได้แต่ยืนดูนายพรหมเลือดไหลโจกโจกโจกอยู่อย่างน่าสมเพช ต่างก็พูดกันว่ากรรมตามสนองนายพรหมเขาแล้ว ในที่สุดนายพรหมก็จบชีวิตลงบนถนนเส้นนั้นแหละ เหมือนกับที่แกเคยฆ่าเขาตาย เพราะว่านายพรหมแกก็ใช้ขวานฆ่าคนตายเหมือนกันตายแบบเดียวกันเลย นะ เนี่ยก็ถึงว่าผลแห่งกรรมนะมันมีความจริงนะมันเป็นความจริงให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ในพรหมตายไปก็ยังไม่หมดเวรหมดกรรม พอตายไปก็ยังทุกขเวทนาอยู่เพราะว่าชาวบ้านเจอในพรหมร้องครวญครางอยู่เสมอทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเดินแถวนั้นอีกเลย จนชาวบ้านเขาก็พากันปรึกษาหารือกันว่าควรจะทำยังไงสักอย่าง ก็เลยตกลงกันว่าต้องแบบปรึกษาหลวงพ่อเพื่อท่านจะช่วยเหลือได้บ้าง พอหลวงพ่อรู้ท่านก็มาจัดการทำตามประเพณี ก็ทำพิธีตามหลักของทางบ้านแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนายพรหม ซึ่งได้รับทุกข์เหลือคณา แล้วตั้งแต่บัดนั้นก็ไม่มีใครเจอในวิญญาณในพรหมอีกเลย ชีวิตของทุกคนเกิดมามีเวรมีกรรมด้วยกันทั้งนั้นแหละ กรรมของแต่ละคนก็มักจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเพียรทำกรรมดี เพื่อจะเอากุศลดีเนี่ยไปช่วยลดหย่อนผ่อนไอ้สิ่งร้ายๆ ที่เราเคยทำมานะ แต่ในพรหมนี่แกไม่ทำอย่างนั้นน่ะ ทั้งๆที่รู้ว่ากรรมชั่วส่งผลมาแล้วเนี่ยแกก็ยังทำชั่วหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นในพรหม จึงสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับขวานเป็นรางวัลสุดท้ายของแกแล้วก็ลงนรกไปตามระเบียบครับ